คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณมาโนชศรัทธาของคุณสุพิษพฤทธิกุลศรัทธาของคุณอัมพวันหลีอาภรณ์ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะ การให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณมาโนชคุณสุพิษพฤทธิกุลให้คุณอัมพวันหลีอาภรณ์ทุกท่าน ขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณจิรายุเอราวัณศรัทธาของคุณสาลี่แมนชีนะแมนซีนะรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ มาดูประการที่5เนกขัมมกถาที่พระพุทธเจ้าตรัสถ้อยคำที่เจ้าตรัสถึงการออกจากกาม ชี้โทษของกามแล้ว ก็ชี้ทางออกจากกามให้อีกด้วย ยังไม่เห็นโทษของกามก็คงจะไม่อยากออกจากกามหรอกใช่ไหม แต่ยสะเนี่ย ค่ะ เขายังไม่เห็นโทษของกามแต่เขารู้สึกมันเบื่อในกาม เพราะกามที่ตนเองเสพตนเองได้ตนเองที่หมกมุ่นอยู่นั้นมันเป็นความสุขแบบโลกโลก แต่อยู่ๆมาเกิดเบื่อได้ยังไง ถึงขนาดเดินหนี และประกาศว่าที่นี่วุ่นวายที่นี่ขัดข้อง ทั้งๆที่ยังไม่เห็นโทษของกามแต่มาเกิดเบื่อขึ้นมา ฉะนั้นถึงขั้นเบื่อในกามแล้วเนี่ยได้ปรากฏแก่ยสะ แต่ยสะยังไม่รู้ว่าโทษของกามมันมี อันนี้ฮะ นะ โทษของกามมีแล้วก็การออกจากกามมียสะยังไม่เห็นทาง แต่พระพุทธเจ้าปูพื้นให้ว่าชีวิตที่มั่งมี ชีวิตที่มีความสุขสุขสมบูรณ์ที่สุดอย่างยสะนี่หายาก เพราะสมบูรณ์ที่สุดในโภคสมบัติทรัพย์สมบัติ แต่เมื่อถึงคราวอิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ยถึงก็เดินหนีว่าที่นี่วุ่นวาย ที่นี่ขัดข้อง พระพุทธเจ้าทราบทาง อัธยาศัยของยสะ ก็เลยประกาศสวนไปว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง ท่านจงมาที่นี่เถอะ พร้อมกับแสดงธรรมะให้ทราบ นะถึงความสุขที่ได้ด้วยอำนาจของทาน ความสุขที่ได้ด้วยอำนาจของศีล และความสุขที่ได้นั้นผลของทานผลของศีลก็คือ มนุษย์สมบัติสูงสุดก็คือเทวสมบัติ แล้วพระพุทธเจ้าก็ชี้ให้เห็นว่า ในมนุษย์สมบัติและเทวสมบัตินั้นเป็นกาม เป็นกามกามคือสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนาสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนานั้น มีโทษ โทษอันเกิดจาก ที่ลุ่มหลงมัวเมาเพลิดเพลินหมกมุ่นอยู่ในสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนา ไม่มีใครชี้โทษให้เห็นได้แต่พระพุทธเจ้าชี้โทษให้เห็นได้ อย่างเราก็ เห็นว่ามันเป็นโทษแต่ไม่รู้มันเป็นโทษนะฮะ เห็นว่ามันเป็นโทษแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นโทษเป็นไง ถึงคราวต้องพลัดพรากจากกัน ก็ร้องไห้กันสักทีหนึ่ง ใช่ไหม ตอนนี้กามมันคืออะไรเมื่อกี้ก็แย้มมานิดนะคือสิ่งที่น่าใคร่ น่าปรารถนา แล้วสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนาเนี่ย มีกี่อย่าง รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนี่เป็นวัตถุกาม และยังมีกิเลสอีก10อย่างนั่นคือกิเลสกาม ทั้งวัตถุกามและกิเลสกามล้วนเป็นสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนา จะน่าใคร่น่าปรารถนาถ้าแค่ไหนสิ่งนั้นล้วนมีความไม่เที่ยง ผันแปรเปลี่ยนแปลง สิ่งนั้นล้วนมีความเป็นทุกข์คงอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ สิ่งนั้นมีความเจ็บไข้ได้ป่วยอาพาธพร่องอยู่เป็นนิจ และสิ่งนั้นมีการดับไปอย่างไม่มีอะไรจะหยุดการดับลงออกไปได้ ฉะนั้นกามเนี่ยจะตกอยู่ในอำนาจไตรลักษณ์3ประการหนึ่ง มีอนิจจังติดอยู่ที่กามนั้น มีความไม่เที่ยงมีความผันแปรเปลี่ยนแปลงสองมีทุกขัง คือ คงในสภาพเดิมไม่ได้ เป็นทุกข์ นะป่วยอยู่เสมอพร่องอยู่เสมอ คงในสภาพเดิมไม่ได้ และประการสุดท้ายคือมีอนัตตา บังคับให้เที่ยงก็ไม่ได้ บังคับให้มันมั่นคงก็ไม่ได้บังคับไม่ให้แก่ก็ไม่ได้บังคับไม่ให้เจ็บป่วยก็ไม่ได้และบังคับไม่ให้มันตายก็ไม่ได้ เป็นไปตามความปรารถนาเป็นไปความต้องการไม่ได้ ดังนั้นกามไม่ว่าจะเป็นรูปารมณ์คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะทั้งหมดล้วนมีอนิจจัง มีทุกขังมีอนัตตา มีการเกิดขึ้นมีการตั้งอยู่แล้วก็มีการดับไป นี่คือโทษของกาม ฉะนั้นสิ่งนั้นไม่เป็นไปตามความปรารถนาก็ต้องเป็นไงคะทุกข์ใจเสียใจเศร้าใจ ยิ่ง ต้องพลัดพรากจากกัน น้ำตาก็ไหล ไหล น้ำตาจะไหลเป็นสายเลือดจะไหลมากสักเท่าไหร่ ไหลจนไม่มีจะไหลสิ่งนั้นก็ไม่หวนทวนกลับคืนมาฉลองความต้องการจนกระทั่งเสียน้ำตาได้ นั่นคือโทษของกาม จึงทำให้หมู่สัตว์ทั้งหลายเนี่ย ตกอยู่ในอำนาจของกาม ตกอยู่ในโทษของกามชาติแล้วชาติอีก นะไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็ตามเถอะ ถ้ามีกาม ชาตินั้นก็ต้อง มีน้ำตา มีความเศร้าโศกมีความเสียใจมีการร้องไห้รำพัน ฉะนั้นความทุกข์ที่เผารนจิตใจ ให้ดำรงอยู่ในความสุขไม่ได้ มีแต่ทุกข์ใจเศร้าใจเสียใจระทมใจเนี่ย อันนั้นคือโทษของกาม ดังนั้นพระพุทธเจ้าเชี้เห็น ว่าจะมีความสุขมากสักแค่ไหน ก็ต้องอยู่กับความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา จะร่ำรวยสักแค่ไหนก็อยู่กับอนิจจังทุกขังอนัตตาจะสวยมากสักแค่ไหนก็อยู่กับความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหล่อมากแค่ไหนก็อยู่กับความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่มีอะไรมั่นคงถาวร อย่างที่ เราตั้งใจอยากได้ปรารถนาได้เลยไม่มีเลย ฉะนั้นนี่คือโทษของกาม นั่นกามเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนามันเสียอยู่ มีไตรลักษณ์ ให้เราได้เข้าใจนะ สิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนาเนี่ยมันดีแต่มันเสียอย่างหนึ่ง มันมีไตรลักษณ์ และไตรลักษณ์นี่ไม่มีใครแกะเอาออกจากกามได้เลย ที่ไหนมีกามที่นั่นก็มีไตรลักษณ์ที่ไหนมีสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนาที่นั่นก็มีไตรลักษณ์ ชั้นกามทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สมบัติเทวสมบัติชั้นไหนก็ตาม พ้นไตรลักษณ์ไม่ได้เลย เนี่ยทำให้ยัสสะมองเห็นความเป็นจริง นะจึงได้คลายจากความกำหนัดเพราะเห็นโทษของกาม จากนั้นพระพุทธเจ้าก็ ชี้ทางออกจากกาม ชี้ทางออกจากกาม ตอนนี้เรา ได้ความหรือยังว่ากามคืออะไร กามคือสิ่งที่น่าใคร่สิ่งที่น่าปรารถนา กามสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนานั้นคือ รูปที่สวย เสียงที่มี ความไพเราะ พูดถึงตรงนี้แล้วก็ เดินไปที่ร้านแผ่นเสียงดังสมัยก่อน แล้วเขาก็เปิดเพลงเพราะ ไอ้เรามัน ชอบเพลงเก่าๆ ก็เดินเลี้ยวเข้าไป พอเดินเลี้ยวเข้าไปเราก็เจอภาพนักร้องเก่าๆเหลือแต่เสียงตัวไม่มีแล้ว มันก็สลดใจเขา แต่ก่อนนี้ฟังเพลงแล้วมันเกิดมีความบันเทิงสนุก เดี๋ยวนี้ฟังแล้วมันเกิดสลดใจ ว่าโอ้เหลือแต่เสียงแล้วหรือเนี่ย <laughs> เหลือแต่เสียงแล้วนะ นักร้องเก่าๆรุ่นเก่าๆที่เราชอบอะ ไปหมดแล้ว เหลือแต่เสียง ไอ้นั้นไปดูภาพวาดภาพถ่ายที่ติดปกแผ่น ปกตลับเทป เราก็เห็นว่า จะรวยอาจจะหล่อสักแค่ไหน ไปนานแล้วนะฮะ แต่ก่อนนี้ชื่นชมนะสุรสิทธิ์สัจยวงศ์แหมท่านมาร์ทนะหล่อนะบุคลิกดีแล้วนี่ไปเห็นอีกทีโอ้โห เจ้าของเพลงเย้ยฟ้าท้าดิน <laughs> โอ้เราก็นึกถึงนะว่านี่ไง น่าจะหล่อสักแค่ไหนสวยสักแค่ไหนเสียงดังฟังดีฟังเพราะสักแค่ไหน เหลือแต่เสียง นะฮะตัวจริงไปแล้ว เพราะฉะนั้นให้เราได้เข้าใจว่า รูปก็มีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เสียงก็มีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นะรวมถึงกลิ่นทั้งรสทั้งสัมผัสต่างๆทั้งหมดที่ปรากฏเป็นวัตถุกาม ล้วนมีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เคยเห็นรสที่มันไม่เที่ยงบ้างไหม ไม่ใช่รถเมล์รถเรือรถไฟนะไม่ใช่นะรสคืออาหารเนี่ยอร่อยอร่อยอ่ะมันมีความไม่เที่ยงไม่เคยเจอบ้างไหม บางคนไม่รู้ว่ารสมันไม่เที่ยงเป็นยังไง ทดลองดูสิครับคำไหนมันอร่อยอ่ะนั่นเป็นกามใช่ไหมฮะ รสอร่อยเป็นสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนาใช่ไหมฮะตักแล้วก็ต้องตักอีกกินแล้วก็ต้องกินอีก วันไหนอยากจะรู้เห็นความไม่เที่ยงของรสเนี่ย คำไหนอร่อยเนี่ยอย่ากลืนนะอย่ารีบกลืน อมไว้ครับ อมไว้ความอร่อยมันเริ่มหมดไปหมดไปเหลือแต่ความขยะแขยงครับ ทำไมเป็นเช่นนั้นล่ะครับ เพราะความอร่อยมันเกิดขึ้นและมันก็ดับไป ในขณะที่เกิดขึ้นเนี่ยเรารีบกลืนก็ติดใจอยากจะเอาอีกอย่ารีบกลืนครับ แม้ทุเรียนที่มันอร่อยที่สุด <laughs> อย่ารีบกลืนเชียวนะครับ เคี้ยวเคี้ยวพออร่อยปุ๊บหยุดจึ๊ก ดูไปครับเดี๋ยวมันซีดลงซีดลง กลืนไม่ลง ทำไมกลืนไม่ลงล่ะครับเพราะความอร่อยมันเป็นอนิจจังใช่ไหมครับมันผันแปรเปลี่ยนแปลงไปแล้ว มันเป็นทุกขังครับคงสภาพเดิมไม่ได้มันเป็นหน้าตาเบรกเฮ้ยอย่าเพิ่งไปความอร่อยจงอยู่ก่อนมันไม่อยู่แล้วครับมันไปแล้ว มันเหลือแต่ความขยะแขยง เขาบอกกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเป็นเพราะอะไรครับ กลืนก็ มันแขยงคายไม่ออกไปครับเสียดาย <laughs> กลืนก็ไม่เข้าแต่มันแขยงคายก็เสียดาย นั่นเลยทำเข้าตำราว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก <laughs> นั่นแหละฮะแม้รสก็ มีความไม่เที่ยง ผันแปรเปลี่ยนแปลงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาครับ นะ เรื่องนี้ต้องพิสูจน์นะครับเรื่องของธัมมะ คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสสอนเรื่องอะไรไว้เนี่ยคงต่อการพิสูจน์ได้ ไม่หนีการพิสูจน์เลย นะความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมันอยู่กับขันธ์ห้า มันอยู่กับรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ ฉะนั้นก็ให้เราได้เข้าใจเนี่ย กามเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนาของผู้มีโมหะมีอวิชชา แต่กามเป็นสิ่งที่มีโทษ ไม่มีคุณของผู้มีสติของผู้มีปัญญา ฉะนั้นผู้มีสติมีปัญญาอย่างเช่นพระอริยเจ้าทั้งหลายเนี่ยเขาจะไม่ติดอยู่ในกาม อาศัยกามแต่ไม่ติดอยู่ในกาม แต่อย่างเราทั้งหลายนี่ไม่มีปัญญา อาศัยกามด้วยติดอยู่ในกามด้วย ทำไมติดอยู่ในกามนะเพราะกามมีคุณ กามเนี่ยมีคุณ แล้วก็มีโทษ พระอริยเจ้าทั้งหลายเห็นคุณของกามเห็นโทษของกาม ปุถุชนทั้งหลายเห็นคุณของกามแต่ไม่เห็นโทษของกามจึงหมกมุ่นอยู่ในกาม เมื่อหมกมุ่นอยู่ในกามก็เป็นทุกข์เนื่องจากกาม ปิยโตชยเตโสโกใช่ไหม สิ่งใด ความเศร้าโศกความเสียใจมาจากอะไรครับ ความเศร้าโศกเสียใจมาจาก สิ่งที่เรารัก ถ้าเราไม่รัก เราจะไม่เศร้าโศกเสียใจ แต่ตกลงรักสิ่งไหนผูกพันสิ่งไหนพอใจสิ่งไหน สิ่งนั้นต้องพลัดพรากจากกัน ไม่เป็นไปตามความปรารถนา ไม่เป็นไปตามความต้องการ เรารักเขาแต่เขาไม่รักเรา เรารักเขาเขารักเราอยู่ๆเขาเปลี่ยนไปรักเขาคนอื่นทุกข์ไหมครับ ทุกข์นี่เกิดจากอะไร เกิดจากความรัก รักมากก็ทุกข์มาก รักน้อยก็ทุกข์น้อยไม่รักเลยก็ ไม่ต้องเป็นทุกข์เลย ดังนั้นความรักจึงไม่มีในอริยเจ้าทั้งหลาย ในพระอริยเจ้าทั้งหลายมีแต่เมตตามีแต่ความปรารถนาดี อย่างเรามีทั้งรักมีทั้งเมตตามีทั้งราคะ ติดอยู่ในกามคุณ น้ำตาจึงต้อง ไหลออก ไม่หยุดแม้แต่ละชาติ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า น้ำตาของคนคนหนึ่ง ต้องไหลทุกภพทุกชาติถ้าน้ำตาที่ไหลไปทุกภพทุกชาติไม่เหือดแห้งไปน้ำในมหาสมุทรน้อยกว่าน้ำตาของคนคนหนึ่งที่เกิดมาแล้วน้ำตาต้องหลั่งไหลมา ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายเนี่ย ถ้าไม่น้อมนำเอาคำสอนของพระเจ้ามาศึกษาพิจารณาหาเหตุผลดูเราจะไม่ทราบ ว่าในภพหนึ่งชาติหนึ่งเนี่ยน้ำตาของเรา ไหลเพราะเรื่องของกามมาเท่าไหร่ ไหลเพราะเรื่องของกามมาเท่าไหร่ นะ แน่นอนครับ ลองตามไปดูในแต่ละเรื่องแต่ละอย่างที่น้ำตาต้องไหลเพราะอะไร เพราะความยินดีความติดใจความปรารถนาความอยากได้แล้วสิ่งนั้นต้องพลัดพรากจากกัน ต้องดับไปต้องสลายไป ต้องห่างไกลไปต้องผิด ไปจากที่เรา ปรารถนาผิดไปจากที่เราต้องการ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสนะที่ใดมีรัก ที่นั้นก็ต้องมีความเศร้าโศก ปิยโตชยเตโสโก จำได้ตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มๆแล้วนะ ความรัก นำให้เกิดความเศร้าโศก ความเศร้าโศกความเสียใจย่อมเกิดจากความรัก พอมาถึงทุกวันนี้แล้วไม่ใช่เฉพาะความรักเรื่องคนรักหรอกทุกอย่าง ที่เราเอาจิตไปผูกพันเขาไปเกี่ยวข้องไปติดอยู่ไปให้เขาตอบสนองความต้องการอยู่ มีลูกรักลูกก็ต้องเสียน้ำตาเพราะลูก มีเมียรักเมียก็ต้องเสียน้ำตาเพราะเมีย มีสามีรักสามีก็ต้องเสียน้ำตาเพราะสามี มีพ่อมีแม่รักพ่อรักแม่ ก็ต้องเสียน้ำตาเพราะพ่อเพราะแม่ ทั้งหมดนะฮะรวมถึงครูบาอาจารย์ที่เขารักเราเคารพทั้งหมดเนี่ยถ้าลงเป็นกามแล้ว มีโทษ มีโทษเพียงแต่ว่าเราจะเอาสิ่งที่พระเจ้าตรัสว่ากามมีโทษมาพิจารณาเห็นโทษของกามตามที่พระพุทธเจ้าสอนได้หรือไม่ ถ้าพิจารณาตามที่พระเจ้าสอนไม่ได้ก็จงร้องไห้ต่อไป แต่ถ้าหากว่าเราน้อมนำเอาคำสอนพระเจ้าชี้มาว่ากามทั้งหลายมีโทษเห็นโทษของกามได้เมื่อไร เมื่อนั้นก็จะคลายจากความทุกข์ได้ห่างไกลจากทุกข์ได้และในที่สุดก็จะพ้นจากทุกข์ได้พ้นจากทุกข์ในที่นี้พ้นจากอะไรครับ พ้นจากขันธ์ห้า ฉะนั้นพระพุทธเจ้าทรงแสดงธัมมะเนี่ยละเอียดลุ่มลึกแต่เราอาจจะได้แค่ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ แต่ทุกข์เนื่องจากความไม่สบายกายไม่สบายใจนั้นเป็นทุกขเวทนา ขันธ์ห้าเป็นทุกข์เนี่ยหนัก สาหัสสากันยิ่งกว่าทุกขเวทนาอีก เอาละเดี๋ยวเราศึกษากันตรงนี้นะครับเอาเป็นว่าพระพุทธเจ้า แสดงธัมมะให้กับยสะ เพื่อให้เห็นความเป็นจริง เรียกกันว่าอนุบุพพิกถา แล้วก็เป็นบทแห่งธัมมะที่เราท่านทั้งหลายควรจะน้อมมาใส่ตน ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของยสะนะ ธัมมะนี่ไม่ใช่เป็นเรื่องของยสะแต่พระเจ้าแสดงกับยสะ แสดงกับยสะ แล้วก็แสดงแก่ภิกขุทั้งหลาย ไม่ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าแสดงแก่อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายเพียงอย่างเดียว ส่วนมาก จะแสดงกับภิกขุทั้งหลายทั้งที่ยังไม่บวช พระพุทธเจ้าก็เรียกว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลายเช่นปัญจวัคคีย์ยังไม่บวชเลยนะ พระเจ้าเรียกปัญจวัคคีย์ว่าภิกขุทั้งหลายแล้ว ทำไมเรียกพระปัญจวัคคีย์ว่าภิกขุทั้งหลาย เพราะเป็นผู้เห็นภัยจากการเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิด แม้เราท่านทั้งหลายเห็นภัย จากการเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิด เห็นโทษของกาม ต้องการออกจากกามออกการหนีจากกามต้องการพ้นจากกามก็ได้ชื่อว่าเป็นภิกขุเหมือนกันครับ นะให้เราได้เข้าใจอย่างนี้ฉะนั้น ถ้อยคำที่พระเจ้ากล่าวถึงการออกจากกามนี่เป็นยังไงครับ มีไว้เดี๋ยวเราจะมาแสดงมาสรุปตรงนี้ก่อนเหตุผลที่พระเจ้าแสดงเรื่องทานก่อนเรื่องศีล ตกลงอนุปุพพิกถามีกี่เรื่องหนึ่งทาน สองศีลสาม สักขะ นะสี่กามาทีนพห้า เนคขมมกถานะครับ นะและก็อริยสัจจะสี่ตอนนี้ พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ทั้งหมด5ประการเนี่ยเพื่อให้รู้ นะเพื่อให้รู้ นะผลของทานผลของศีล เพื่อให้รู้ผลที่เกิดจาก ทานผลที่เกิดจากศีล และก็ผลของสักขะ คือผลที่ ไปเกิดดีมีความสุขสักแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นเทวดาชั้นไหน พ้นความเป็นอนิจจังทุกขัง อนัตตาไปไม่ได้ นะให้เราได้เข้าใจอย่างนี้ดังนั้นทุกวันนี้เราทำบุญ ด้วยการให้ทานด้วยการรักษาศีล ตั้งความปรารถนาไงครับ ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ให้ได้มนุษย์สมบัติเทวสมบัติพรหมสมบัติ สมบัติต่างๆเหล่านั้นเป็นกามทั้งหมด ขอให้เราได้เข้าใจนะกามทั้งหมดแม้แต่ขันธ์ห้าที่เราได้มานี่ก็ เป็นของกาม เป็นของกาม อย่าได้ยึดเอาสิ่งที่เรามีที่เราได้นี่ว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเรา ตั้งแต่บรรยายธัมมะเริ่มต้น17คัมภีร์มาก็คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรใช่ไหมครับ ตามด้วยอนัตตลกนสูตร ผมก็ถือว่าเป็นการ เริ่มต้น เรียกกันว่าปฐมภาค ให้เราได้รู้คำสอนของพระพุทธเจ้าที่ทรงแสดง เอาไว้เป็นเบื้องต้นและก็ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะ และศรัทธาของคุณมาโนชคุณสุพิษพฤทธิกุลศรัทธาของคุณอัมพวันหลีอาภรณ์ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับและคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณจิรายุเอราวัณศรัทธาของคุณสาลีแมนชีรับเป็นเจ้าภาพร่วมกันพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับ คืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณมาโนชคุณสุพิษพฤติกุลคุณอัมพวันหลีอาภรณ์และท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต